สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบแอร์อินเวอร์เตอร์กับแบตเตอรี่ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเปิดในตอนกลางคืนนะครับ จะใช้งานได้กี่ชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับเรามาดูแบตกันก่อนนะครับเพื่อนๆแบตที่ผมใช้นะครับก็เป็นแบตลิเธียมนะครับ 24 โวลต์นะครับตัวนี้ 2 ลูกนะครับรวมกันก็เป็น 200 แอมป์นะครับลูกละ100 แอมป์นะครับเพื่อนๆกับใช้ไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะครับของ Max Sky นะครับตัว 3,000 วัตต์นะครับเป็นแบบหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับและแอร์ที่ใช้นะครับผมก็เป็นแอร์ TCL นะครับเป็นแบบอินเวอร์เตอร์นะครับเพื่อนๆผมจะมาทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเขาจะกินไฟขนาดไหนนะครับ และแบต 200 แอมป์นะครับจะเปิดได้ถึงเช้าหรือเปล่า ไปดูพร้อมกันเลยครับ ประมาณทุ่มครึ่งนะครับเพื่อนๆผมก็เปิดแอร์นะครับอุณหภูมิวันนี้ก็ปรับลงมาอีกนะครับเป็น 26 นะครับปกติก็จะเปิด 27 นะครับ 27 ก็เย็นแล้วนะครับเปิด 27 แล้วก็เปิดพัดลมด้วย 1 ตัวนะครับเบอร์ 1นะครับสายความเย็นก็ทั่วห้องนะครับ วันนี้จะทดลองเปิดนะครับ 26 ดูนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ก็เปิด 27 นะครับ เปิดถึงประมาณเที่ยงคืนนะครับเพื่อนๆ เปิดถึงเที่ยงคืนนะครับ แบตก็ยังตอนเช้านะครับ แบตก็เหลืออยู่ 75%นะครับ แบตจาก 80%นะครับในช่วงหัวค่ำนะครับ ก็เป็นแบตเตอรี่นะครับ 24 โวลต์นะครับ 100 แอมป์2ลูกนะครับ ก็เท่ากับ 200 แอมป์นะครับ ตอนนี้นะครับผมเปิดมาประมาณ 10 นาทีแล้วนะครับ ความเย็นก็น่าจะได้แล้วนะครับ เพราะว่ามาดูตรง Chrono Timer นะครับ ตรงนี้ค่ากระแสลดลงแล้วนะครับ ตอนเปิดตอนแรกนะครับ ก็อยู่ประมาณ 4.7 4.8 แอมป์นะครับ ตอนนี้ลดลงแล้วนะครับ หลังจาก 10 นาทีนะครับ ลดเหลือ 1.8 นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ เมื่อความเย็นเต็มที่นะครับ เพื่อนๆ เขาจะลดลงเลยนะครับ เพื่อนๆ เหลือประมาณ 0.2.3 ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผมสังเกตดูนะครับ ในแต่ละคืนนะครับ ที่ผมทดลองเปิดนะครับ ตอนนี้แบตนะครับผม 26.3 โวลต์นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับกระแสยังอยู่ที่ 1.8 นะครับผมแอร์ 9,000 BTU นะครับของ TCL นะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมเปิดประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าเปิดตอนทุ่ม 15 นะครับ เปิดอยู่ที่ 26 องศานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตอนนี้นะครับกินกระแสเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆไปดูตรงที่ตู้คอน sumer ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ กินกระแสลดลงเหลือแค่ 0.7 นะครับ เดี๋ยวจะลดลงอีกนะครับ ลดลงเรื่อยๆ จนถึงประมาณ 0.0.2 0.3 นู่นนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเปิด 26 จะลดถึงไหมนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้จะลง 6 แล้วนะครับ เพราะว่าปกติผมเปิด 27 นะครับ จะลดลงเหลือ 0.2 0.3 เลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมก็จะเปิดพัดลมด้วยนะครับ 1 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีเสียบตู้เย็นไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้นะครับกระแสลดลงเหลือนั่นจะลงเป็น 0.5 นะครับเมื่อกี้นี้เดี๋ยวจะลงเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับ ความเย็นได้นะครับ ในห้องภายในห้องนะครับ เย็นแล้วนะครับ ผม เย็นสบายเลยนะครับ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็2ทุ่ม23นะครับ เมื่อกี้นี้2ทุ่ม15นะครับ แอร์นะครับยังเปิดอยู่ที่ 26 องศานะครับเพื่อนๆ พัดลมก็ยังเปิดเบอร์ 1อยู่นะครับ ตู้เย็นเสียบอยู่ตู้เย็นอาจจะตัดแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆดูตรงนี้ นี่ครับเพื่อนๆ 0.0 นะครับ 0.0 นะครับผม ตอนนี้แอร์นะครับ ความเย็นได้แล้ว 26 นะครับผม ในห้องเย็นสบายนะครับผม ดูความประหยัดไฟของ Air Inverter นะครับของ TCL นะครับผมเพื่อนๆ นี่นะครับ ประหยัดมากนะครับเพื่อนๆ กินกระแสไม่กินเลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็เวลาตี 5 5 นาทีแล้วนะครับ เมื่อคืนนะครับแอร์มาตั้งแต่ทุ่ม 15นะครับ 26 องศานะครับเพื่อนๆ จนถึงตี 5 5 นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ มาดูกันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ แบต ตอนนี้แบตเหลืออยู่ 65% นะครับ นี่นะครับผม แบตเตอรี่เหลืออยู่ 65% นะครับ โอเคครับ
ครับเพื่อนๆหลังจากการทดสอบนะครับ ผมก็สามารถเปิดแอร์ด้วยอุณหภูมิ 26 องศานะครับ จนถึงเช้านะครับตี 5นะครับผมเพื่อนๆแบตก็ยังเหลืออยู่นะครับ ยังไม่หมดนะครับ ก็สรุปว่าแบต 24 โวลต์ 200 แอมป์นะครับ สามารถเปิดแอร์ได้จนถึงเช้านะครับ พร้อมกับเสียบตู้เย็นใช้งานไปด้วยนะครับ พัดลมด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าประหยัดไฟจริงๆนะครับสำหรับแอร์ 9,000 BTU ของ TCL ตัวนี้นะครับ หากเพื่อนๆสนใจแอร์นะครับ สามารถดูได้ที่พิกัดที่ผมแนบไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ